ซึ่งแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะฮะกับซีรีส์เรื่องนี้เลยนะฮะ Sweet Home นั่นเอง
เรื่องอะไรครับพี่วิว อืม
นะฮะต้องบอกว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูกันไปแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่โด่งดังมากๆแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งใน Netflix เมื่อประมาณปี่ที่แล้วประมาณปลายปีที่แล้ว
ใช อื
นะฮะเขาฉายมาใน
ม
Netflix ประมาณวันที่18ธันวาคม
โอ
โดยประมาณนะฮะเราก็ต้องบอกว่ากระแสเนี้ยติดชาร์ตอันดับหนึ่งจนข้ามปีกันมาเลยนะฮะจนถึงต้นปี
้
2000 นี่เลยล่าสุด
2020
ใช่ 21
21 แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยเราก็กลับมาฮิตฮอตฮิตอีก
นะฮะ
ใช่ไหมพี่วิว
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าที่กลับมาฮอตที่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้ work from home กัน
The Work from Home ค่ะ
ก็เลยหาแบบซีรีส์ต่างๆมาดูกันนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยนะฮะแล้วก็แนะนำในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้กันดีกว่านะฮะอย่างที่บอกแหละนะฮะว่า
แล้วยังไง อืม ค่ะ
Sweet Home เนี่ยเป็นซีรีส์ทางเกาหลีนะฮะแล้วก็ฉายใน Netflix นะฮะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ติด
อืม
top chart แล้วแต่ณวันที่เขา launch นะก็คือติดอันดับหนึ่งเลยทาง Netflix นะฮะแล้วก็
อืม โอ้แม่เอ้ย
ข้ามยาวกันมานะฮะเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่านะฮะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ
อืม
นะฮะเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเขาเกิดการแบบ เอายังไม่ตายแม้นะฮะ
มายังไม่ตายเขาเกิดเหตุการณ์มันอย่างนี้พี่วิว
เด็กอายุประมาณเท่าไหร่เด็กมัธยมอายุ 18ใช่ไหม
เออ 18แล้วเขาก็สูญเสียครอบครัวโดยที่ไม่ได้แบบตั้งตัวไงมารู้ข่าวอีกทีหนึ่งคือแบบว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วว่าคือครอบครัวทั้งหมดเขาเสียแล้ว
ครับ
เขาก็ช็อกเขาก็ทำใจไม่ได้
ใช่
เออแล้วก็มีการนี่นะเขาบอกว่าพระเอกอ่ะเขาพูดประมาณนี้พี่วิวเขาบอกว่าครอบครัวน่ะทิ้งเงินให้ฉันประมาณแบบเท่าไหร่ไม่รู้กี่วอนก็ไม่รู้แต่ตีเป็นเงินไทย800,000วอน
ซึ่งเขาต้องใช้
800,000 บาท800,000 บาท
เงินเท่านี้ทั้งชีวิต
เพื่อได้อยู่แล้วเขาบอกว่าจะไปอยู่ที่ไหนอพาร์ตเมนต์ไหนอะไรยังไงอยู่กินยังไง
นะฮะตัวแสดงนำนะฮะก็จะเป็นเด็กมัธยมอายุ18 ปีนะฮะซึ่งหน้าตาน่ารักเชียร์นะฮะ
อืม ใช่ หล่อมาก
ในเรื่องเนี่ยเขาชื่อชาฮยอนซูนะฮะซึ่งอย่างที่บอกแหละครอบครัวเขาเสียจากอุบัติเหตุนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือเสียชีวิตหมดเลยทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวของเขานะแต่ต้องบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่หนึ่ง
อื ม ค่ะ ใช่ อืมชื่อว่าอพาร์ตเมนต์อะไรนะครับพี่วิว
นะฮะ Green Home นั่นเองนะฮะแต่ต้องบอกว่าจู่ๆก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นทั่วโลกนะฮะ
เออ ถูก
ผู้คนเนี่ยกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดนะฮะมีลักษณะแตกต่างกันไปตามกิเลสภายในของจิตใจแต่ละคนนะฮะซึ่งพวกเขาเนี่ยก็จะไล่ล่าเอาชีวิตคนที่เหลืออย่างเหี้ยมโหดนะฮะ
ค่ะ อื ม โอ้
ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยได้เกิดขึ้นบนเว็บตูนมาก่อน
ค่ะ
นะฮะแล้วบนเว็บตูนเนี่ยมีคนนะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นกระแสดีมากๆเนี่ยมีคนดูยอดรวมเนี่ยกว่า500ล้านครั้งนะ
อืม โอ้โหก็คือว่าเรื่องนี้สร้างมาจากเว็บตูนที่พี่วิวบอก
ใช่ถูกต้องนะฮะในเกาหลีนี่เองนะฮะแล้วก็ได้มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษในเว็บตูนด้วยนะฮะ
โอ้ ค่ะ
อย่างที่บอกแหละว่ายอดวิวเนี่ยพอแปลมาเป็นภาษาอังกฤษก็มียอดวิวกว่าแบบ 2.4 ล้านครั้งเลยนะฮะและแน่นอนว่าคนเนี่ยก็เลยรู้สึกจะติดตามอยากที่จะเห็นตัวละครต่างๆอยากที่จะเห็นความสยองขวัญต่างๆเกิดขึ้นบนแบบภาพยนตร์แน่นอนนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายช่องทางเนี่ยก็มีการพูดคุยเรื่องว่า
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
วิภาพที่ออกมาจากตัว trailer เนี่ยค่อนข้างที่จะดูแบบสมจริงมากๆแล้วก็ดูแบบถอดแบบออกมาจากเว็บตูนเลย
สมจริง เออเรียวมากแม่
นะฮะอ่ะเรื่องราวต่อกันนิดนึงฮะน้องแม็กหลังจากที่เขาเนี่ยได้แบบเสียครอบครัวเขาไปแล้วเขาย้ายเข้ามาอยู่ในกรีนโฮม
ค่ะ
เรื่องราวเป็นอย่างไรต่อแล้วก็เจอปีศาจ
เรื่องราว เรื่องราวมันเกิดอย่างนี้พี่วิว
อืม
คือเหมือนกับพระเอกอะด้วยความที่ได้เงินแค่800,000 บาทตีเป็นเงินไทยนะ800,000 บาทเขาก็ต้องใช้ชีวิตอย่างประหยัดเออเขาอยู่อพาร์ตเมนต์ราคาถูกนะใช้ชีวิตประหยัดแล้วเขาก็มีแบบเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ
ครับ อืม
นะ
ครับ
นักบัลเล่ต์กีตาร์เอยมือเบสเอยต่างๆเอยนะ
อืม ครับ
นักดับเพลิงนี่เขาอยู่ข้างใน green home กันหมดเลย
อืม
จนวันหนึ่งเขาบอกว่าขณะที่เขากำลังแบบสั่งมาม่าหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพราะว่าเป็นอาหารโปรดของพระเอกเพราะว่าก็ด้วยก็ต้อง
อืมอืม
save เงินด้วยอะพี่เออ
ต้องมีเงินเท่านั้นเออ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เห็นว่าคนมาเคาะประตู
ครับ
ขอความช่วยเหลือและก็มีเลือดออกตรงจมูกพี่วิว
อ่า
เออเสร็จแล้วคราวเนี้ย คนนั้นก็หายไป ซึ่งพอพระเอกอะเปิดประตูออกมาดูอะซึ่งกล่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน่ะได้กระจุยกระจาย
อ่าฮะ
เขาก็เลยต้องไปหาต้นตอว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เออท้ายที่สุดแล้วก็เลยเห็นว่าเป็นปีศาจพี่วิวเออ
อืม นะฮะด้วยลักษณะของการติดเชื้อต้องเรียกว่าเป็นการติดเชื้อนะฮะก็คือจะมีอาการเหมือนกับเลือดกำเดาไหลก่อน
ใช่ เลือดกำเดาไหลก่อน
แล้วเนี่ยร่างกายของคนที่ติดเชื้อเนี่ยก็จะกลายร่างกลายเป็นสัตว์ประหลาด
ใช่ค่ะ
ในรูปแบบตามกับกิเลสของแต่ละคน
เออคือเขาบอกว่าการที่จะเป็นสัตว์ประหลาดในเรื่องเนี้ยหมายความว่าถ้าสมมติว่าการที่จิตใต้สำนึกของคนเราพี่วิว
อ่า ครับ
เราแบบชอบเราเกลียดหรือว่าเรารักหรือว่าเราลุ่มหลงกับอะไรอ่ะ
คือเรื่องของแรงปรารถนาของเราสุดท้ายก่อน่ที่เราจะเสียชีวิตหรือว่าก่อนที่เราติดเชื้อเนี่ย
ใช ก็จะเป็นแบบนั้น
อ่ะอย่างเช่นแบบคนที่แบบออกกำลังกายหนักๆอยากที่จะเล่นกล้าม
ยกตัวอย่าง เออกำลังหนัก เออ
นะฮะเขาก็จะมีอาการการกลายร่างของเขาเนี่ยกลายเป็นเหมือนแบบคนที่มีมัสโซแบบเกินกว่าคนปกติ 4-5 เท่าขึ้นไปก็คือจะตัวใหญ่มาก
ใช่ เหมือนอารมณ์เหมือนเดอะฮักเขียวพี่วิว
เออแต่กลายเป็นตัวเหมือนแบบเป็นไขมันคนน่ะ
น่ากลัวน่ากลัวมากอ่ะ
แล้วก็จะพูดขึ้นแค่ว่าโปรตีนโปรตีนแล้วก็จะวิ่งแบบตุ้ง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 
เออหิวโปรตีนหิวโปรตีนอย่างเงี้ยแม่เออ
นะฮะหรือว่าถ้าคนที่มีกิเลสมากๆเนี่ยเขาก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบหั่นหัวสมองออก
ค่ะ หันหัวสมองออกใช่แล้วก็แต่จะมีประสาทการได้ยินของหูเอยหูดีเออแล้วคือแบบว่าแต่ละช็อตของหนังอะพี่วิว
เออ อะไรอย่างเงี้ย ครับ
คือลุ้นระทึกมาก
อือฮึ
คือจะบอกว่าน้องอะต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนนะว่าสามตอนแรกอะต้องทำใจนิดนึงแต่ถ้าหลังสามตอนหลังสุดท้ายคือแบบว่า หายใจไม่ทันค่ะแม่เอ้ย
คือต้องบอกว่าอย่างที่เห็นใน trailer แหละคนก็จะคาดหวังว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของแบบแอคชั่นแฟนตาซีเนาะ
ค่ะ ใช
คนก็อ่ยากที่จะเห็นแบบปีศาจอยากจะเห็นการแบบวิ่งเข้ามาฆ่าวิ่งแบบโอ้ยวิธีการล้างแค้นต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
มันก็เลยทำให้ช่วง EP 1 2 3เนี่ยมันยังเป็นเรื่องของการเดินเรื่องอยู่มันยัง่มีความแบบ
ก็นิดหนึ่ง ใช
ค่อนข้างแบบเดินทางไปช้าๆมันเลยทำให้แบบเขาเรียกอะไรความสนุกของมันเนี่ยยังไม่เกิด
ช้าๆยังไม่เกิด
แต่ถ้าหลังแบบ EP 4ไปจนถึง10เนี่ยบอกเลยว่าทุกวินาทีของคุณ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีความแบบมันมากๆอืม
อื ม แล้วเขาบอกว่าเนี่ยการที่แบบว่าการสู้กับปีศาจหรือว่าการสู้กับเหล่ากายพันธุ์ทั้งหลายเนี่ยพี่วิวเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสู้แล้วเนี่ยไม่ได้ตายนะพี่วิว
ครับ
เชื้อยังจะอยู่ในร่างกายและสามารถพัฒนาได้อีกน่ากลัวไหม
อ๋อ
สมมติว่าโดนฟันแขน
ครับ
โอ้แขนหลุดแล้วเป็นไรอ่ะไม่เป็นไร
ก็คืองอกขึ้นมาใหม่
นางก็ไม่เชิงงอกนางก็พัฒนาในส่วนอื่นมาแทน
อ๋อ
โอ้ แล้วมีปีศาจตัวหนึ่งปีศาจหัวขาด
อืม
โอ้นางก็ได้ยินหูฟังชัดเจนดีเออแล้วคือ
อืม ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่เราได้ดูซีรีส์เรื่องเนี้ยไปสำหรับคนที่ดูเว็บตูนนะเขาก็จะแบบพยายามแบบหาตัวละครหรือว่าตัวปีศาจที่เขาได้เคยอ่านกันมา
ค่ะ อืม ใช
แต่สำหรับค่นที่ไม่เคยดูเว็บตูนเนี่ยเขาก็จะมองถึงว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นปีศาจล่ะตัวเราจะเป็นปีศาจลักษณะไหนหรือบางคนก็จะมองว่าเอ๊ะปีศาจแบบเนี้ยเขาคือมีกิเลสลักษณะไหน
อืม ค่ะ เออ
ในตัวของซีรีส์
ใช
เออนะฮะซึ่งต้องบอกว่าในปีศาจหลายๆตัวนะครับที่เกิดขึ้นในเนี้ยไม่ใช่มีแค่ปีศาจที่ต้องการที่จะหาคนติดเชื้อต่อจากเขานะแต่มันก็มี
่ ค่ะ
ปีศาจบางคนบางตัวดิบางตนนะฮะที่แบบไม่ได้แบบต้องการที่จะฆ่าคน
บางตัว พี่วิวน้องขอยกตัวอย่างได้ไหมน้องอินมากเรื่องตรงเนี้ยคือแบบว่า
เออ อืม
น้องซึ้งมากอย่างเช่นมีคุณป้าคนหนึ่งนะท่านสูญเสียลูกสาวไป แล้วคือตอนแรกก็เหมือนกับว่าตอนที่น้องดูหนังเรื่องเนี้ยน้องก็รู้สึกดูซีรีส์น้องก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องเหมือนกับคุยคนเดียวคุยกับรถเข็นทั้งๆที่แบบว่าเฮ้ยเขาคุยกับแบบส้มจุกหรือเปล่าแม่เขาคุยกับอะไรหรือเปล่าแม่เปล่าเขาคุยเขาจินตนาการคุยกับลูกสาวของเขา
อืม อืม
ซึ่งลูกสาวของเขาเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุเช่นกัน
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงคนนั้นนะคุณป้าท่านนั้นนะก็ไปเข้าห้องน้ำเพราะว่ามีการโดนกัดเล็กน้อยเล็กน้อยเองนะพี่วิว
อืม
กัดเล็กน้อยแต่พอนางไปเข้าห้องน้ำปุ๊บเนี่ย นางก็กลายเป็นปีศาจผู้หญิงตั้งครรภ์ ด้วยความแรงแรงแบบว่าความคิดใต้สมองจิตสำนึกของนางว่านางมีลูกตลอดเวลา
อืม อ่า สิ่งที่ develop ในส่วนของปีศาจเขาก็เลยจะกลายเป็นแบบปีศาจที่ในลักษณะอย่างที่แบบจิตใต้สำนึกเขาแบบกำลัง่สั่งนะฮะ
เออ เออใช แต่เขาไม่ได้มาเห็นไหมอย่างที่พี่วิวบอกไม่ได้ทำร้ายใครนางก็จะนั่งแล้วก็คิดถึงลูกอยู่อย่างนั้นนะพี่วิว
ไม่ได้ทำลายใคร ใช่ ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับคนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะฮะสัตว์ประหลาดที่เกิดใน Sweet Home ทั้งหมดเลยนะฮะผลของการออกแบบเนี่ยสร้างสรรค์สตูดิโอ special ต่างๆ
ค่ะ
เอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะต้องบอกว่าได้มือนะฮะรางวัลจากอเมริกาชื่อดังเลยชื่อ
อืม
Legacy Effect นะฮะซึ่งเป็นผลงานนะฮะทำให้หนังและซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเคยแบบโด่งดังมานะฮะไม่ว่าจะเป็นกัปตันอเมริกานะฮะก็อดซิลล่านะฮะ Terminator
อืม
Dark Fate ต่างๆนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าโหภาพยนตร์อ่ะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย production ออกมาได้เหมือนกับแบบ
คือดีมาก
เหมือนภาพยนตร์เลยสเกล
ก็ถ้าใครได้ดูในไลฟ์
อืม
Facebook ของเรานะคะจะมีปีศาจแมงมุมอยู่คือน้องจะบอกว่าน้องเกลียดตัวนี้มากเลยนะนางจะชอบมาจึ๊กก็จะจึกกับพี่วิวถ้าพี่วิวเลือกเป็นปีศาจตัวพี่วิวจะเลือกเป็นอะไรคะ
อืม
หืม <laughs> เฮ้ยสวยอ่ะแม
ฉันคงไม่ทำลายคนอ่ะ ฉัน่คงแบบ
เออ
ฉันคงเป็นแค่แบบปีศาจแบบอมลูกอมอะไรเงี้ยฉันคงอยากของหวานตลอดเวลา
เอา
เอาเป็นว่านะครับสำหรับตัวละครนะฮะตัวที่นำเนี่ยนะฮะตัวของพระเอกเองนะฮะเดี๋ยวคุณต้องไปดูเนื่องจากตัวของพระเอกเนี่ยมีความต่างจากปีศาจทั่วไป
อืม ค่ะ เฮ้ย
เพราะว่าความกิเลสของเขาเนี่ยมันคือสูญเสียครอบครัวของเขาไปหมดแล้วนะฮะแล้วเหลือตัวเขาเพียงคนเดียวซึ่งตอนแรกเนี่ยเปิดฉากมาเขาเหมือนจะคิดสั้นอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่เขาบอกว่าแบบถ้าครอบครัวของเขาไปขนาดเนี้ยก็เอาฉันไปเลยก็ตายไปด้วยกันหมดเลยไม่ต้องอยู่แล้ว
เออ ใช่ ทีนี้พอเขาเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยไม่ใช่ว่าพระเอกจะรอดนะจ๊ะ
ค่ะ อืม
พระเอกก็เกิดการติดเชื้อเช่นเดียวกัน
โอ้ยพี่บิว
นะฮะแต่พระเอกด้วยความที่ เขาเรียกว่าอะไรความหวังความอะไรของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีความปรารถนาอะไรแล้วเพราะว่าชีวิตเขาเหมือนกับว่างเปล่าหมดแล้ว
อืม ค่ะ ถูก
สิ่งที่เขาจะกลายเป็นปีศาจจะเป็นปีศาจลักษณะไหนและ
ค่ะ
เป็นตัวเอกในเรื่องได้อย่างไรอันนี้ต้องไปติดตามกันใน Sweet Home แล้วกันนะฮะ
อื ม ใช่ก็ถึงบอกไงว่าแบบเรื่องเนี้ยกลับมาติดชาร์ตกันอีกละฮิตกันอีกละฮอตฮิตละเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมตอนเนี้ยที่ฟัง Mellow 97.5 ต้องไปดูเลยนะว่า Sweet Home เนี่ยที่เราเมามอยกันวันนี้เป็นอย่างไรใช่พี่วิว
อืม ใช่แล้วนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์นะถ้าเกิดมาเขาก็ยังพูดถึงว่าเอออยากดู
ค่ะ
part 2แล้ว
อืม เออเขาบอกจะมีซีซั่น2ไหมพี่วิว
ก็ต้องบอกว่าตอนจบของเรื่องเนี่ยก็คือมีการทิ้งท้ายไว้เหมือนจะต้องมีให้ได้แบบติดตามกันต่อ
อ๋อ
นะฮะเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะมีในส่วนของ
ค่ะ
Sweet Home 2 หรือเปล่านะฮะโอเคก็เป็นแบบพอ
อื ม หอมปากหอมคอ
ให้ลูกคนรู้สึกแบบอินฟินกับเราไปนะฮะกับเรื่อง
อยากดูอยากดู
Sweet Home นั่นเองนะฮะก็เป็นหนังปีศาจเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่า
ค่ะ อืม
Production ดีมาก CG ดีเนื้อเรื่องเดินไปค่อนข้างที่จะแบบ
เออเออ
ค่อนพล็อตไม่ค่อยมีอะไรหรอก
เออเออเพราะไม่มีอะไรก็นอกจากสู้กับปีศาจแล้วก็การกลายพันธุ์
พล็อตไม่มีอะไร อ่านะฮะ
เออแต่น้องกำลังงงอยู่ว่าทำไมคือตอนที่ถ้าน้องมาเนี่ยน้องก็จะต้องมาเรื่องแบบ13เกมสยองบ้างเอยอะไรเอยนะคะแล้วก็เรื่องผีหรือว่าเรื่องศพเรื่องปีศาจเรื่องเสา
อืม
Zombie แม่เอ้ย
มันเหมาะค่ะมันเหมาะกับหนูลูก
เอามันเหมาะกับใบหน้าน้อง
ใช่มัน